สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินจะมาสรุปหลักร้อยให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ พร้อมกับสรุปเลขจับคู่สองตัวแล้วก็สามตัวบนรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ เอฟ ซี ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ เด่นหลักร้อยเนาะค่ะ แอดมินขอปรับสูตรใหม่เนาะค่ะ นี่ สูตรนี้เนาะค่ะ แอดมินจะเริ่มปรับงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คำนวณได้สอง สาม สี่ แปด หลักสี่เพิ่นไปอยู่หลักสิบค่ะ เพราะว่าสูตรคำนวณหาหลักร้อยเนาะค่ะ เขาบ่ได้หาหลักสิบค่ะท่านผู้ชม แอดมินเลยปรับสูตรค่ะเนี่ยทางงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปรับมาบวกสองค่ะท่านผู้ชม ก็จะถูกที่หกสี่หกนี่เนาะค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีมีโชคค่ะ
งวดนี้คำนวณได้ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ถูกมาตั้งแต่สามแปดแปดเนาะค่ะ สามศูนย์เก้า สามห้าสอง สามเก้าสอง สองสี่หก สามสองสี่ แปดห้าสอง แปดหกห้า สามห้าหกค่ะ กะไปดูเปรียบเทียบเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรหลายโตค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะไปจับชนกับอีกสูตรอื่นเนาะค่ะ สูตรนี้แอดมินก็เริ่มใส่มาตั้งแต่งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินไปจับเลขเจ็ดเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นมาตัวแรกเลยค่ะนี่ เป็นสูตรเด่นตัวเดียวก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แอดมินว่าจะมาต่อบอเลขหกเนาะค่ะ คำนวณได้หกเจ็ดแปดเก้าค่ะ สูตรที่สองเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ใส่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาค่ะ คำนวณได้ แปดเจ็ดหกออกหกสี่หกอะถือว่าถูก เป็นงวดที่สองงวดที่สามเนาะค่ะ คำนวณได้เก้าแปดเจ็ด ไปชนกับ อีกสองสูตรก่อนหน้าเนาะค่ะเป็นสูตรที่สามค่ะท่านผู้ชม สูตรคู่คี่หลักร้อย แอดมินขอใส่งวดแรกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ดูอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่บ่ได้นำมาใส่เนาะค่ะ สูตรใช้หลักพัน บวกร้อยครั้งที่สี่เนาะค่ะ ได้เลขสามเป็นเลขคี่ก็ถูกเนาะค่ะได้เลขเก้าเป็นเลขคี่ออกสามศูนย์เก้าก็ถูกได้เลขเจ็ดเป็นเลขคี่สามเป็นเลขคี่เนาะค่ะได้เลขเก้า สามเป็นเลขคี่เนาะค่ะก็ถูก ได้เลขสี่เป็นเลขคู่ค่ะออกสองสี่หกก็ถูก ได้เลขหนึ่ง สามเป็นเลขคี่เนาะค่ะก็ถูก ได้เลขแปดเป็นเลขคู่นี่มาเลยค่ะเนี่ยได้แปด คำนวณได้เลขหกเป็นเลขคู่เนาะค่ะออกแปดหกห้าก็ถูก คำนวณได้เลขสามเป็นเลขคี่ออกสามห้าหกคำนวณได้เลขแปดเป็นเลขคู่ ออกหกสี่หกงวดนี้คำนวณได้เลขหนึ่งจะมาบอเนาะค่ะกะรอผลค่ะวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะเป็นเลขคี่เด่นเลขคี่ไว้ละค่ะงวดนี้เนาะค่ะ สำหรับสูตร หลักร้อยเนาะค่ะดับหลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผิดค่ะท่านผู้ชมแอดมินมีสูตรหนึ่งเนาะค่ะคำนวณได้เลขหกก็เลยผิด ก็ตัดออกค่ะท่านผู้ชมผิดเราก็ตัดออกเนาะค่ะ งวดนี้ก็ขอนำเสนอเนี่ยค่ะท่านผู้ชมสูตรดับหลักร้อยเนาะค่ะเหลือจากดับก็จะอาจจะหลายโตแน่หกโตเนาะค่ะดับที่สาม สี่ เจ็ด แปด ก็ลดต้นทุนค่ะเหลือจากดับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เก้าเนาะค่ะ แต่แอดมินบ่ได้นำมาเทียบในสูตรหรอกค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะใส่แค่สามสูตร สรุปหลักร้อยเนาะค่ะ สูตรแรกคำนวณได้ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สูตรที่สองคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สามคำนวณได้เก้า แปด เจ็ดเราก็ สูตรคู่คี่มาตัดเนาะค่ะ สูตรคู่คี่มาตัดค่ะ คำนวณได้เลขคี่เนาะค่ะกับเลขคี่จะมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ชนกัน เป็นสี่สูตรเนาะค่ะ เลขเจ็ดก็จะมีครบเลยค่ะท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตร เลขเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขเก้า สี่สูตรแต่ว่าเลขหกมีสองสูตร แอดมินขอเด่นหกไว้แน่เนาะค่ะถ้าแท้สูตรคู่คี่ผิดเนาะค่ะอาจจะมาหกก็ได้เพราะว่า สูตรเด่นหลักร้อยตัวเดียวเนาะค่ะเด่นตัวเดียว ได้เลขหกก็เลยห้อยเลขหกไว้นำแน่เนาะค่ะ สำหรับถ่ายแอดมินวงกลมให้หลักร้อยงวดนี้แอดมินขอใส่เก้าตัวเดียวเนาะค่ะ เด่นที่เลขเก้า เด่นหลักร้อยค่ะ ไปดูสรุปเนาะค่ะท่านผู้ชม สรุปสามตัว เหมือนบ่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า อาจจะหลายแน่เนาะค่ะ ขอปรับกล้องนิดนึงค่ะ อ่ะค่ะได้แล้วเนาะค่ะ สรุปสองตัวแล้วก็สามตัวบนงวดวันที่หนึ่งตุลาคมแอดมินสรุปให้ หลักร้อยก็จะมี มีเจ็ดมีเก้าเป็นตัว ตัวยืนเนาะค่ะร้องเลขหกค่ะแต่ว่าแอดมิน เลขเจ็ดติดดับแอดมินขอใส่เลขเก้าตัวเดียวค่ะ หลักสิบก็เด่นไปที่เลขสี่กับเลขหกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินร้องหนึ่งเนาะค่ะ กะมีเหตุผลค่ะท่านผู้ชมที่ร้องหนึ่งเนาะค่ะสูตรระยะสั้นได้เลขหนึ่งค่ะหรือเลขหนึ่งจะไปลงลางค่ะท่านผู้ชม อาจจะไปลงลางก็ได้เนาะค่ะหรืออาจจะขึ้นบนก็ได้กับว่าแน่ค่ะจะสูตรคู่ขี้ ผิดเนาะค่ะอาจจะมาตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะแอดมินขอร้องไว้นิดนึงเนาะค่ะ สูตรเด่นหลักหน่วยแอดมินเด่นให้ที่เลขสามตัวเดียวเนาะค่ะ เด่นหลักหน่วยที่เลขสามตัวเดียวรองมีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีเก้าค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวรองเนาะค่ะหลักหน่วย คำนวณได้เลขคี่เนาะค่ะแอดมินก็อยากตัดอยู่ค่ะสี่นี่ก็ เพิ่นไปอยู่หลักสิบแล้วเนาะค่ะตัดออกไปเลยค่ะท่านผู้ชมก็รองไว้เลขหนึ่งกับเลขเก้าค่ะ เด่นหลักหน่วยเนาะค่ะ จับคู่ค่ะมีเด่นที่สี่สามกับหกสามแค่นั้นเนาะค่ะ เด่นให้ เราก็โตร้องค่ะท่านผู้ชมก็จับแอดมินจับไว้หมดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อว่าเพิ่นมาโตร้อง กะบ่แน่เนาะค่ะ ตัวรองก็จะมีสี่หนึ่ง หกหนึ่ง สี่สี่ หกสี่ สี่เก้าแล้วก็หกเก้า แอดมินว่าน่าเล่นที่สี่หนึ่งเนาะค่ะสี่หนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็หกเก้า ถ้ามาตัวเก้าอาจจะเป็นหกสี่ก็ได้จำได้บ่ค่ะท่านผู้ชมผลรางวัลออกหกห้าแล้วมาออกห้าหก ถ้างวดนี้ ออกตามทางเดินเดิมเนาะค่ะผลรางวัลออกสี่หกอาจจะมาหกสี่ก็ได้เนาะค่ะบันเทิงเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมมาหกสี่เนาะค่ะ อาจจะเป็นได้เนาะค่ะ แต่ว่าที่แอดมินจับเนาะค่ะเจ็ดสี่สาม เจ็ดหกสาม เก้าสี่สาม เก้าหกสามตัดทิมหมดเลยค่ะเนี่ยตัดทิมเนาะค่ะ ใส่เก้าหกสามตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมเด่นเนาะค่ะแอดมินว่าเก้าหกเก้าก็สวยเนาะค่ะถ้าเทียบเพิ่นมา เพิ่นมาหามอีกเนาะค่ะ หรือจะเป็น หกหกสาม เป็นเบิร์นอีกเนาะค่ะนี่ กะวิเคราะห์ซอยกันค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมักหรืออาจจะจับคู่แตกต่างกับแอดมินไปก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ในตัวเด่นที่แอดมินคำนวณใดทั้งหมดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมอาจจะนำไปจับ แตกต่างจากแอดมินก็ได้กะลองเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาแน่เนาะค่ะว่าจับได้ตัวใดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักแนวทางนำแอดมินกะ นำไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดมินเจซีในการคำนวณหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีโชคถูกรางวัลหลักแสนหลักล้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ